มาดามแป้งชี้แจงแล้วหลังเข้าชิงชนะเลิศคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ทีมชาติไทยเชือดเลบานอน สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ไปพบกับทีมชาติอิรัก หลังเกมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า ครั้งนี้เป็นการชนะเลบานอนหนแรกรอบ สิบสี่ ปี ซึ่งคิงส์คัพถือเป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และทีมชาติไทยจะได้ล้างตาที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เพราะปีที่แล้วเราได้แค่ที่สามถือเป็นการพิสูจน์ทีมชาติไทยอีกครั้ง ฝากแฟนบอลชาวไทยมาเชียร์กันเยอะขอขอขอบคุณนักเตะทุกคน และผู้เล่นคนที่ สิบสอง วันนี้อาจฉีด หนึ่งล้านบาท แต่นัดหน้ายังไม่ได้บอกมารอดูกันนะคะ ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงอนาคตมาโน่โพลกิ้งหลังถูกกดดันอย่างหนักจากการตั้งมาซาทาดะอิชิอิมาเป็นประธานเทคนิคตอนนี้มาโน่เป็นโค้ชทีมชาติไทยมาครั้งนี้อิชิอิก็มากับมาโน่ด้วยมีการพูดคุยกัน แต่แน่นอนว่าเฮดโค้ชของทัวร์นาเมนต์คิงคัพจะเป็นมาโน่โพลกิ้ง สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมเพียงพอเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไขในเกมกับอิรักเห็นนักเตะหลายคนเล่นเต็มเวลา